ได้เวลามาเล่น deck ที่ เอ่อ พอจะหามาเล่นได้ <laughs> ในช่วงนี้ deck นี้เป็นองค์ประกอบระหว่าง Fizz กับตัว ที เอฟ ก็เป็น Piltover กับ Bilgewater มันเรียกว่า burn เพราะว่าไม่จริงๆผมตั้งเองว่า burn นั่นแหละ ผมตั้งเองว่ามันเป็นเวอร์ชัน burn เพราะเราจะเห็น Fizz TF อีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันเป็นคู่กับ Freljord มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็คู่กับคู่กับไอโอเนียหรือคู่กับ something อย่างเงี้ยมันมีมันมีคู่ไอโอเนียด้วยนะครับ จะเป็นสายแบบ landmark แต่อันนี้นี่น่าจะเป็นสายที่เล่นง่ายกว่า จริงๆมันกลายเป็น meta ไปแล้วนะว่า deck ที่ใส่ ที เอฟ เนี่ยส่วนใหญ่มักจะใส่ Bubble Fish ที่แบบว่าเอามาทำ damage ช่วย Bubble Fish เป็นตัวที่แบบ ถ้าไม่เจอ deck control ก็เล่นง่ายอะครับ Elusive มันสาม damage อะแล้วค่าลงมันแค่ประมาณสอง mana สาม mana หนึ่ง mana ไม่ก็ศูนย์ mana เป็นอะไรที่คุ้มนะ ที เอฟ Fizz Burn มันก็ไม่ได้ burn ขนาดนั้นหรอกครับ แค่ฟอร์มมันคล้ายๆ burn rank เท่าเดิมนะครับ Diamond สามไม่ได้เล่นเลย เป็นเล่นแต่Battleground <laughs> deck นี้จะแพ้อะไรวะ แพ้ control แพ้ control deck นี้แพ้ control น่ะ แล้วกูเจอ control ครับ มัน Feel the Rush อ่ะ มันคือ control นะครับ มันเป็น control ระดับหนึ่งอ่าเราต้องใช้อันเนี้ยใส่ Bubble Fish นะครับ ก็เหมือนกับ deck นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี สองใบนั้นผมก็เก็บไปก่อน โอ้โห Suit Up ห่วยอะ คือมาอย่างนี้ห่วยครับ เดี๋ยวลง Ballistic Bot ไปตั้ง Ballistic Bot สองตัวตั้งได้อยู่
I am superior life form.
Superior Life Form เอ่อผมลง Ballistic Bot ไปอีกใบหนึ่งได้ปะน่าจะได้นะ แล้วก็ลง Fizz ไปด้วย Fizz เอามา aggro ต้นเกม จริงๆ Fizz ไม่สำคัญมากนะครับ ไม่จำเป็นต้อง protect ขนาดนั้น คือตอนนี้ผมเสี่ยงเสี่ยงในเรื่องของการที่เขาจะใช้อะไรกลับมาหรือเปล่า แบบถ้าใช้ Wild Fizz Q อ่าฆ่า Fizz เนี่ย ผมใช้ Get Excited เพื่อยกเลิก Wild Fizz อันนั้นได้ แต่ว่า the problem is ถ้าเขา Avalanche กันไม่ได้ครับ อันนี้เป็นการล่อ Wild Fizz เขาซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มนะ เอาหนึ่ง damage เอาหนึ่ง damage ก่อน เอาหนึ่ง damage ก่อน เล่นเจอ deck control บางทีต้องเล่นใจเย็นสู้เข้าไปอ่ะ อ่า มีเสา โอเค Ballistic Bot อีกอัน
Perfection, meatbags.
ผมจะทิ้ง Ignition เพื่อ cycle การ์ดนะครับหนึ่ง damage มันเอาจริงนะ เดี๋ยวมันก็ฮิวได้อยู่ดีอะเนี่ย การ์ดทิ้งเราคือ Ignition ครับ เดี๋ยวลง Fizz ไปเลยตานี้ แล้ว Suit Up ให้มัน เอลนุกกูถามจริง โอเค Fizz ครับ ถ้าเขายิงใช่ไหม เราใช้ Suit Up เลย มันก็จะ cancel ด้วย เอ่อ จริง ๆ ตอนนี้ใช้ Ignition ได้ใบหนึ่งอืม Ignition ครับ ไม่เคยเห็นน่ะ คนเล่นเอลนุกมันอยู่rank Master มันจะเล่นอะไรก็ได้อะ <laughs> เขามีสาม mana ครับ ถ้าเขาจะฆ่า Fizz เขาใช้หนึ่ง mana มา ผมยิง Mystic Shot ก็ cancel ได้แล้ว อันนี้คือจะพยายามทำให้ Ballistic Bot เป็น attack สามเพื่อที่เราตีไปเขาจะ trade value ไม่ได้ ได้ Fizz level up ด้วย คิดว่าตอนนี้น่าจะอยากใช้ Wild Fizz ปะไม่ใช้ โอเค ที่เหลือตีให้หมดเลย Suit Up ใส่ Fizz ครับ เพื่อให้เป็น Elusive ด้วยบล็อกไม่ได้ ถ้าเขาจะยิง spell เราก็ Ramage ทิ้งอันนี้เพื่อ cancel spell ที่ยิงมาที่ Fizz อันนี้ได้แล้วเหลือเลือดสิบ โอเค ได้วิกรี่มาตัวหนึ่ง จริงๆผ่าน turn เลยก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่น play safe อะเอวหนักว่ะ จริงๆมันอ่านเอลนุกเอวหนัก เอลนุกอ่านแล้วน่ารัก เอวหนักอ่านแล้วรู้สึกหนัก เพราะมันหนัก เอ่อถ้าจะ spell ฆ่า Fizz ก็มีได้สองใบ จริงๆเราควรผ่านนะเนี่ย ตอนเนี้ย เพราะว่าเราสามารถ spell cancel Fizz ได้แค่อันเดียว แต่ถ้าเขาจะฆ่า Fizz เขาต้อง Grasp of Undying อ่ะโอเค ผมใช้ Ignition ครับ ปิ้ว เล่นแบบเอวหนักแทนเหรอ เล่นเอวหนักแทนเยติ หรือเปล่า คิสไลเอเลออน โอเค ถ้างั้นสบายยิง Ignition เลยครับ ปิ้ว turn ต่อไปเป็น turn เจ็ด turn หน้าเราน่าจะต้องซัดให้ตาย อ้า สวย สุด up อย่าบอกนะว่า โอ้เทนเมีย stun ครับไพ่ ที เอฟ ไป stun stun ต่อไม่ต้องตี
Always up for a round or two.
ไม่ต้องตี อยู่ตรงนั้นแหละ
Dead in their tracks.
อารมณ์ประมาณไหว้แหละพี่ อย่าตีผมเลย คล้ายๆกัน บล็อกให้ตายได้ อ่ะ ผมบล็อก เดี๋ยว บล็อกอันนี้ เราจะปิดเกม turn ต่อไปได้ไหม มี Elusive สองตัว น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวใช้อันนี้ใบหนึ่ง แล้วก็ลงวิกรี่แบบ cost ศูนย์ แล้วก็ใช้ Suit Up ใส่วิกรี่ครับ น่าจะปิดเกมได้ ผมว่าพอ เชื่อผมปะผมว่าพอ บล็อกแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยว turn ต่อไปผมจะเอา Ignition มาจากตัว Ballistic Bot เออ มันดูเล่นง่ายกว่าทากอนนิดหนึ่งอะเนี่ย Ignition ยิง วิกรี่กลายเป็น cost ศูนย์ Fizz level up อ่า เขาฆ่า Fizz ไม่ได้ แต่เขาฆ่าวิกรี่ได้ วิกรี่ แล้วก็ Suit Up ใส่วิกรี่ เทนเมีย level up เพราะว่า Ephemeral ครับ มันตายเมื่อจบ turn อืม ถ้าตีเข้าก็ ก็สวยอะ่ะ เขามีเก้า mana กำลังเซ็งว่าถ้าเขามีแฮชวินมานี่เราชิปให้เลยครับ เราไม่มีการ์ดเคาน์เตอร์ไงออโตซิตี้ฮะ เราจิ้มใส่ฟิต บ้าไปแล้ว ทิ้งตูดโปโลทั้งคู่ เพื่อ cancel ปักหัว แปะ อืม สามฮิวไม่ได้ จบ Ignition ปิ้ว ปิ้ว Fast ยังไม่ใช้นะครับ รอเขาใช้ฮิวเราจะได้ใช้ต่อ คือเวลาเราจะปิดเกมเนี่ย อันนี้เอ่อสอนสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกัน ถ้าเรามีการ์ดปิดเกมระหว่างแบบ slow กับ fast เนี่ย เราพยายามใช้ slow ก่อนนะครับ เพราะว่า slow มันใช้ interact ใช้สวนกับอะไรไม่ได้ ถ้าเราเก็บ fast ไว้ that mean ว่าไอ้การ์ด fast เนี่ย มันสามารถที่จะใช้สวนได้ กรณีที่แบบ อ่ะเขาใช้ Wild Freeze แก้ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงนะ ถ้าเขาเอามีดไปปัก Bubble Fish เขาน่าจะทาน damage ได้ไปแล้ว แต่ damage เราพออยู่ดี เราตีเข้า ห้า เลือดเขามี สิบ เขาก็เหลือเลือด ห้า เราก็ใช้ Get Excite แล้วก็ใช้ตัว Mystic Shot ก็เป็น สิบ พอดี ถ้ายังไม่พอมี Ignition อีกก็โอเคแหละครับ ตะกี้ถือว่า Lethal ไม่ว่าเขาจะจิ้มตัวไหน deck นี้รู้สึกว่าง่ายกว่า Try Hard เพราะว่า Try Hard มันมีแค่ damage จาก Elusive ไม่มี damage ยิง อันนี้คือข้อเสีย แต่อันนี้มี damage ยิงเอามาช่วย ก็ยิงจาก Ballistic แล้วก็ยิงจาก Mystic Shot ยิงจาก Get Excite เพื่อช่วยปิดเกมอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอา Mystic Shot ไปยิง unit หรือว่าจะเอาไปยิง Nexus ดี ขึ้นอยู่กับว่า unit ตัวนั้นอันตรายไหม ไม่อันตรายบล็อกได้ หรือไม่ทำให้เราตายก็ปล่อยครับ เอายิง Nexus เพราะเราเป็น deck aggro เราต้องพยายามทำให้ Nexus เลือดเขาหมดก่อน เจ็ด mana เปลี่ยน stat กับมันเป็นตามเวทที่เราใช้นี่ดีไหม คือ Mind Meld เนี่ย ถ้าอยากใส่ใบเดียวพอ แต่ว่าด้วยความคิดส่วนตัวของผม ผมไม่ชอบ Mind Meld เพราะมันเป็น slow อะไรที่มันเป็น slow เนี่ย อีกฝั่งสามารถที่จะโต้ตอบกลับมาได้ อย่างเช่น Ruination เราใช้ Mind Meld เขาใช้ Ruination เราใช้ Mind Meld เขาอาจจะใช้ something freeze board เราอะไรเงี้ย คือถ้าใช้กับไอ้พวกเดมเซียโง่ๆ หรือพวกเอ่อวิวัเทอร์โง่ๆ หรือเฟลยอร์ดโง่ๆ ที่ไม่มีการ์ดสวนนะ พวกนี้คือ Legion ที่ไม่มีการ์ดสวนหรือ Noxus โง่ๆ พวกนี้เนี่ย easy ครับ ในการแบบเอา Mind Meld ไปเจอมันอะแต่ถ้าเราเจอ Shadow Eye เราเจอ Ionia อย่างเงี้ย ก็งานแข็งระดับหนึ่งอะ Ionia ก็มี deny ถูกปะ Shadow Eye ก็สวนไม่ได้แต่ฆ่าแม่งเลยให้หมดบอร์ด อย่างเงี้ย จริงๆตะกี้มันไม่ใช่ deck สไตล์ control มันเหมือน deck เป็นสไตล์ mid range มากกว่า เพราะว่าเขาจัดมันเป็นเอวหนักอะไม่มีใครเล่นเอวหนักนะ หาคนเล่นยากมากเลยเอวหนักเนี่ย เป็นตัวที่เคยเก่ง แต่ตอนนี้ไม่ได้เก่ง ว้าว อันนี้ต่อยกันต่อยกันมัน อีกฝ่ายเป็น deck แนว control เราเป็น deck แนว aggro ผมเก็บ Rampage ไว้ เพราะว่าเดี๋ยว turn สองผมจะลง Fizz แล้วถ้าเขายิงอะไรมาผมจะ Rampage แต่ว่า turn สองเราต้องลง Ballistic Bot ใช่ไหม ใช่ดิ Pool Shark ตอนนี้ไหมหนึ่ง mana มันก็มีโอกาสมี Thermogenic Beam ไหมครับ ไม่เอาแล้วกัน เขามีเอสเรียมีเดรเวนมีเดรเวนเราเอา Pool Shark ไปบล็อกได้ โอเค Ballistic Bot ไปก่อน ตั้งบอร์ดไปก่อน ฟอสไปเดอร์ผ่านครับเอาสไปเดอร์อ่ะ ตอนนี้ลง Fizz ได้ปลอดภัยอยู่เออมีเอสเรียล Fizz
It's not bragging if you can back it up.
ไม่บล็อกเลยก็ได้นะ ไม่บล็อกเลย
We playing bilge rules, son?
อืม ยิงหนึ่ง คือ เอส มันตีแค่หนึ่ง damage อะมันยิง Mystic Shot ไม่ได้ mana มันไม่พอ ก็ปล่อยไปครับ ชิวๆ อ่า มาแล้วตูดโปโล ลงวิกรี่ได้นะเนี่ย ผมอยากลงอันเนี้ยซอนไนท์แล้วทิ้งดาริ่งโปโล ถ้าเขาผ่านจริงๆผมผ่านกลับ ผ่านกลับเลยครับไม่ตี จริงๆไม่ได้ต้องการตีอยู่แล้วไงอื้อได้สักที Suit Up จะเอามาฆ่าเอสเรียล stun stun ในตัวนี้ โอเค ชิวๆ Ignition จริงๆใช้ได้นะครับ ถ้าผมผ่านผมกลัวเขาผ่านกลับว่ะ จริงๆ ถ้า safe ที่สุดคือใช้ Ignition แต่ว่าอยากเก็บ Ramage ไว้ใช้เหมือนกัน ไม่เป็นไร Ignition ไป Ignition เป็นการใช้เพื่อล่อให้เขาทำ something กลับมาได้ง่ายที่สุดแล้วอะ
Sounds dangerous. I'm in.
Suit Up เป๊ะ
Where you going?
อืม เอส ซี โอ ตาย เรียบร้อย จริงๆ Suit Up นี่เป็นการที่ผมอยากได้มากเลยนะ แล้วก็ได้ ลงวิกรี่ได้นะ ผมว่าเขาน่าจะหาทางฆ่าฟิส วิกรี่อะน่าลง ได้ตัวนี้มาด้วย ได้ตัวแบบเอาให้ Ramage มาทิ้งอีกทีหนึ่ง ดีครับ ดีดีดี เราสามารถใช้ Mystic Shot ได้ทีหนึ่งเพื่อสวนกับสิ่งที่เขาจะทำกับฟิสเรา อ๋อ เล่นงี้เลยเหรอ ก็ ก็ใช่ก็ถูกแล้วล่ะ จริงๆ น่าจะผ่านเนาะ ปล่อยผ่านไป แล้วปล่อยให้เขาไปจิ้มฟิสหรือไม่ก็จิ้มใบนี้ ถ้าเขาจิ้มฟิสจะเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับ เอ่อ จริงๆ ตอนนี้น่าใช้ Ramage กับสองใบนี้ ผมว่าผมจะใช้อันนี้กับ Spider แล้วก็เดี๋ยวรอว่าฟิส ฟิสไม่น่าโดนอะไรอ่ะ ผมว่าฟิสน่าจะ easy เพราะเรามีการ์ดเคาน์เตอร์เยอะมาก เดี๋ยวจะใช้ใบนี้เพื่อ vulnerable ติดใบนี้ครับ แล้วก็ฆ่ามันตายด้วย Ballistic Bot แต่เอาตรงๆนะ อยากเอา Ballistic Bot ยืนไว้เรื่อยๆ ยืนแบบยาวๆ ตอนนี้ต้องทำให้ฟิสติด Elusive ก่อนครับ อ่ะ จิ้มไป ต้องทำให้ฟิสติด Elusive แล้วก็ล่อให้เขาใช้การ์ดใส่มาที่ฟิส แต่เขาไม่น่าจะมีทางฆ่าฟิสได้ จนกว่าผมจะ mana หมด ไม่มีทางฆ่าฟิสได้จนกว่าผมจะ mana หมด พอผม cancel ยับอะ จริง ไม่มีทางฆ่า Fizz ได้จริงๆครับ อ่า อันนี้ข้อแนะนำนะครับ ถ้าเจอ deck Fizz แล้วรู้ว่าเขามี mana เต็ม แล้วรู้ว่าเขาน่าจะเป็น deck สไตล์ที่แบบมี spell เยอะเนี่ย ล้มเลิกเลยครับ ล้มเลิกเลย ในการฆ่า Fizz อะล้มจริง เชื่อผม ล้มไปเลย เพราะคุณไม่มีทางฆ่า Fizz ได้ ไม่มีทาง ไม่มีทางฆ่า Fizz ได้จริงๆครับ น่าใช้อันนี้เนาะ ตัว Pick a card แล้วก็ลง ที เอฟ ไม่มีทาง ไม่มีทางฆ่า Fizz ได้จริงๆ คือยอมไปเลย อยาก <laughs> อยากทำอะไรยอม ยอมให้เขาไปเลย อยากลง ที เอฟ อะแต่ลง ที เอฟ ตอนนี้ใช้ Pick a Card ไม่ได้ ผมอยากใช้ทั้ง Pick a Card แล้วก็ลง ที เอฟ จริงๆเอ็ดช็อตเนี้ยไม่น่าเล่น Mystic Shot ผมน่าเล่น Pick a Card มากกว่า เพื่อที่ mana จะได้เหลือลง ที เอฟ ตอนนี้เขาไม่สามารถฆ่า Fizz ได้แล้ว แล้ว Fizz ตีฟรีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือการสร้างบอร์ด เดี๋ยวค่อยใช้ Pick a Card turn หน้าก็ได้ครับ อ่ะไพ่แดง
Lost a fair game, or played one.
เขาไม่มีทางฆ่า Fizz ได้อยู่แล้ว สอง mana มันไม่เหลือพอ อันนี้ก็ล้างบอร์ดไปเลย คิวได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้ใบนี้มา copy follower ไม่รู้จะ copy อะไร บอร์ดน่าจะโล่งนะ เขาไม่น่าจะเหลืออะไรเล่นแล้ว เพราะถ้าเขาเล่นอะไรได้เขาต้องเล่นมาตั้งแต่ตอนที่มันถึงตา interact เขาแล้วอะเหลือเลือดสี่ก็ยิงอีกสองยิงอีกสองจบครับ ไม่มีทาง มันไม่มีทางฆ่า Fizz ได้ ทุกการโจมตี ต่อให้ใช้การ์ดเคลียร์ทั้งหมดที่มีอยู่ใน deck ก็ฆ่าไม่ได้ ตราบใดที่ mana ผมยังไม่หมดอะนะ Tri-Beam ฆ่า ที เอฟ เราไม่สามารถฆ่า ที เอฟ สวนได้นะ ปล่อยไปครับ เอา Ballistic Bot ไปก่อนก็ได้ ไม่มีทางเหรอไม่มีทางเหรอ It's no way It's no way to kill Fizz เหลือห้า mana ก็เต็มที่สองใบอ่ะ เราก็เตรียม mana ให้พอที่จะใช้การ์ดสองใบเพื่อเคาน์เตอร์
The world's a big place.
เอสเรียล
See all of it.
ผมต้องเอา Fizz ไปบล็อก ก็ต้องยิงให้มันติดก่อน ยิงให้มันติด Elusive Fizz จะได้ Elusive เมื่อเรา cast spell ก็รอมาบล็อกเอสเรียลผ่าน นั่นเป็นทางเลือกที่ดีครับ เพราะถ้าไม่ใช่ทางเลือกนั้น น่าจะ จี จี ไปแล้วใช้ Pick a Card ทีหนึ่ง เอานี่ลงไป เขาทำอะไร Fizz ไม่ได้อยู่แล้วครับ จริงๆผมน่าใช้ Chum the Water เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆแค่ใช้ Ignition Ignition แล้วก็ Mystic Shot ก็จบแล้วเนี่ย เอางี้ผมจะไม่ตีแล้วกัน ผมจะใช้ Ignition Ignition แล้วก็จบเกมไปเลย เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ deck นี้ไม่มี heal ครับ ยังไงก็ตาย ข้อเสียของ deck นั้นก็คือไม่มี heal จบแล้วเนี่ย อีกา ไม่มีทาง ไม่มีทางฆ่า Fizz ได้ คนล้มเลิกการฆ่า Fizz อะเวลาผมเจอ Fizz เนี่ย ผมล้มเลิกการฆ่า Fizz เลยครับ การฆ่า Fizz ที่ทำได้ง่ายมาก มีอย่างเดียว นั่นก็คือ การ challenge ครับ ลากมันมา อันนี้ง่ายที่สุดแล้ว เถียงไม่ได้ อ่ะ deck นี้แพ้อะไรใช่ไหม แพ้แกรมพาซ่าครับ แต่มันก็เป็น deck ที่พอที่จะมี win con อื่นนอกจาก Fizz ไง เออ ถ้าโดนแกรมพาซ่าลากไปอ่ะช่างแม่งกูเอา elusive ตัวอื่นตีก็ได้ เพราะว่าแกรมพาซ่าทำได้แค่ลาก แต่บล็อกไม่ได้ นอกจากว่าจะเสีย Sharp Sight ไป แต่ถ้าการ์ดเขาสวยขนาดนั้นก็ยอมไม่เลยครับ มันสามารถแก้ทางได้อยู่แล้ว มี deck ชนะทางก็ต้องมี deck แก้ทาง เนี่ยแกรมพาซ่าโดนไอ้ก้อนนี้เข้าไปอ่ะ โดน challenge เข้าไปเนี่ย Fizz ทำอะไรไม่ได้นะอ้อวิธีการฆ่า Fizz อีกอย่างหนึ่ง การใช้ spell กวาดหมู่ อย่างเช่น Lunation ไม่ target เจาะจงไปที่ตัว Fizz ใช้ได้ The Box ก็ได้เหมือนกัน The Box เป็น spell ที่ไม่ได้เจาะจงไปที่ unit ฆ่าได้เหมือนกัน ไพ่ TF เป็นการ์ดที่ไม่ได้เจาะจงที่ตัว unit นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ ถ้ากรณีที่เราปาไพ่ทองไปใช่ปะแล้วตัวละครที่มี attack สูงที่สุดณตอนนั้นน่ะตายไปอ่ะไพ่เหลืองมันยังไม่หายนะ มันจะไปจิ้มใส่ตัวที่เก่งรองลงมา ดังนั้นไพ่แดงไพ่เหลืองฆ่า Fizz ได้หมดนะครับ อะไรที่เป็นการจิ้มอ่ะฆ่า Fizz ไม่ได้ เพราะว่า Fizz มีความสามารถในการล้าง spell เป็นอะไรที่โคตรปวดหัวเลยนะ Fizz อะจากที่เจอยังพอสู้ได้ แต่ที่เจอแล้วแสบจริงๆคือไอ้การ์ดที่เพิ่มค่าร่าย spell อ๋อ การ์ดแก้ทางจริงๆ มันไม่ใช่แกรมพาซ่าว่ะ มันคือใบนี้ Stony Suppressor อีกแล้วเหรอ deck นี้อีกแล้วเหรอ ต้องการ Fizz ถ้า deck นี้ต้องการ Fizz ผมว่า TF ไม่จำเป็นเนาะ ผมว่าในการหา Fizz ดีกว่า แต่เก็บ Ballistic Bot ไว้ใบหนึ่งไหนอะถ้ามี Fizz สู้ได้ สู้สู้ได้ง่ายมาก เพราะว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่ Fizz เนี่ย มันโดนแก้หมดอ้าขึ้นมาทำไม ฉันไม่มี Fizz Damn ผมจะไม่เอาไปบล็อกนะครับ ผมจะไม่เอาไปบล็อก เพราะว่าสอง damage มันโดน Mystic Shot ยิงง่ายมาก จริงๆผมผ่าน turn แค่นี้ก็ได้นะ แล้วก็รอใช้ Suit Up Suit Up เนี่ยเวลาที่มันมันเป็น cost เต็มของมันเนี่ยใช้ยาก จังหวะขึ้นไม่ดีนี่คือแย่เลยครับ ลง Ballistic Bot อีกใบก็ได้ กลัวโดน Thermogenic Beam อะแต่คิดว่าเขาไม่น่าจะ beam กับอีแค่ Ballistic Bot หรอก ไม่อะมันไม่น่า beam ไม่น่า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  beam ถ้า beam ก็กำไรเรา มันไม่ได้เป็นตัวที่น่า beam ขนาดนั้น beam ต้นเกมได้ก็ก็โอเค มันไม่เหมือนอีลิสอะครับอีลิสลงมาคือน่า beam มากเลย เพราะมันเป็นตัวที่น่าปวดหัวต้นเกม summon unit ออกมาช่วย โอเคเอสเรียลเดี๋ยวใช้ไอ้นี่ลากมาครับ อยากให้ Attack มันมีสักสามอ่ะ มันจะฆ่าเอสเรียลได้พอดี แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจิ้มไว้ครับ เดี๋ยว Mystic Shot ฆ่าเอา คิดว่าน่าจะอีกาได้แหละฝั่งเขาอะ ตีแค่นี้ครับ ที่เหลือปล่อย เขาอีกายิงได้ แต่ว่าเรา Mystic Shot ฆ่าเอสเรียลได้เหมือนกัน เหมือนกอชชาอีกฝ่ายไม่มี unit ก็อยากเอาฟาดหัว unit ตัวเอง กอชชามันคุ้มอ่ะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่กอชชาแค่สองใบก็พอ ไม่ก็ใบเดียว ใส่ใบเดียวอ่ะดีสุด จริง Mystic Shot ยิง ไม่อยากบล็อกไอ้พวกนี้เลยอ่ะ อ่ะ ผมบล็อกให้เขาเสียการ์ดแล้วกัน บล็อกให้เสียการ์ดในการเคลียร์ Ballistic Bot ตัวนี้ Suit Up ได้ turn ต่อไป จริงๆ น่าเก็บ mana spell อะ turn นี้น่าเก็บ mana spell แล้วก็ลง ที เอฟ ลง ที เอฟ ไปใช้ Suit Up ได้ปะวะห้า mana ไม่พออยู่ดี เอ้ย พอพอพอลง ที เอฟ ไป turn หน้าแล้วก็ Suit Up ที เอฟ ขึ้นมาได้อยู่ Mystic Shot ทิ้งอ่าฮะปล่อย เขารักษา unit ด้วยนะ ไม่ใช้แล้วกันครับ Ignition ปล่อย อ่า มีเหมือนกัน ไม่ใช้ บนมือตอนนี้การ์ดห่วยนะ ห่วย พอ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 ใช้ไพ่นี่ครับ ใช้ไพ่ blue card
Deal me in.
ที เอฟ โดนฆ่า บางทีอาจจะโดนฆ่าก่อนที่จะเล่น blue card ด้วยซ้ำปะเนี่ย นั่นดิ <laughs> โดนฆ่าก่อนจะเล่น blue card ได้เลย รอรอรอ รอใช้ Suit Up รอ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 ใช้ Suit Up ประเด็นคือต้องการล่อใช้ Suit Up เลย ฆ่าฟรีครับ เฮ้ๆแล้วก็เลือดไม่ลดด้วย ถ้าเขาจะยิงก็ต้องยิงหนักๆหน่อยอะ การ์ดเขาเหลือสี่ใบ ถ้ามีฟารอนนะเราหนัก ใบนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ทิ้งเลย มานาหมด อีกา ฉันเสียอีกา โดนตีหมดเนี่ยห้า damage เหลือเก้า โดนเลยครับ โดน โดน โดนแน่ๆ ไม่บล็อก บล็อกไม่ได้ บล็อกไม่ได้ บล็อกไป เอ เอฟ ตาย
Gotta go with the flow.
อือหือมีการ์ดนี้เยอะมาก ใช้กับแซปอะคุ้ม เขาผ่านเลย อ่ะเราผ่านบ้าง ที เอฟ เหลือตีอีก ไม่ใช่เหลือตี เหลือจั่วอีก ไอ้นี่ครั้ง อ่ะ ใช้ ใช้กับอันเนี้ยคุ้ม
Like a
ใช้กับแซปอะคุ้ม
water.
Pick a card เหลือจั่วอีกทีนึงอ่ะ อ่าเหลือจั่วอีกใบนึงเอง ถ้าได้จั่วอีกใบนึงก็จบแล้วเนี่ย stun ที เอฟ ไม่ให้ตีแล้วก็ยิงสี่ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็น เอ่อ loop ประมาณนั้น เสียดายอ่ะเดี๋ยวนะเราเสี่ยงได้ป่าวะผมคิดว่าผมจะเสี่ยงเสี่ยงจั่ว จั่วให้เจอแรมเมจอีกใบหนึ่ง เพื่อที่ ที เอฟ จะได้ level up ไปเลย ผมต้องเสี่ยงจั่วแล้วกันครับ Pick a card ทิ้งไหมอ่ะทิ้งโปโลไปมันเป็นการ์ด generate คือผมไม่มี mana พอที่จะลง Zap ไงทุกคนขาดใบเดียวเองอะ ไม่มีการ์ดอะไรที่ลงแล้วสามารถจั่วได้เลยเหรอวะ
Trust your instincts.
ไม่มีใช่ครับไม่มี อ่าอุตส่าห์เสี่ยงโดนิกาตายเสียดายใบเดียวเอง ไม่มีครับไม่มีไม่มีการ์ดใบไหนที่สามารถ ช่วยชีวิต ที เอฟ ได้ nothing เดี๋ยวต้องเตรียมตูดโปโลไว้บล็อกไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเจอฟอรอนทำไงดีวะ เจอฟอรอนบล็อกไม่ได้เนี่ยอ่าเจอฟอรอนก็ก๊อปฟอรอนแล้วก็ลงฟอรอนไง ผมว่าในมือเขามีฟอรอน เราเอา unit ไปบล็อกไอ้พวกนี้ได้หมดหรือเปล่าวะ ไม่หมดอะขาดตัวหนึ่ง ต้องเอาตูดโปโลไปช่วย ผมว่าเอาตูดโปโลมาช่วยดีกว่าวะเอามาช่วยบล็อก บล็อกพวกเนี้ย pick a card ทิ้งไหมอะทิ้งไปก่อนก็ได้แต่มันเป็นการ์ดจั่วเพียงใบเดียวของเรานะอ่ะทิ้งก็ได้ครับ ไม่รู้ turn หน้าจะเป็นยังไง ผมต้องการใช้สองใบเนี่ย ต้องเอาโปโลมาเอามาบล็อกไอ้พวกนี้ turn ต่อไปผมเชื่อว่าเขาจะมีฟารอนสูงมากมีโอกาสที่จะมีฟารอนน่าจะสูงมากดูจากการที่เขาผ่านอ่ะผ่านเยอะๆนี่แสดงว่ามีกราฟหนักๆบนมือ ฟอรอนแน่ๆอ่ะมันต้องเป็นฟารอนอ่ะ ยังไงก็ต้องเป็นฟารอน เอ้าเฮ้ยทิ้งฟารอน what the fuck ทิ้งน้องเส้นกิโลตินกับฟารอนตะเกีย ฮะ เอาจริงดิ เลือกที่จะไม่เล่นฟารอนหาการ์ดเล็กๆมาเล่นเหรอ mana ไม่พอก็ฟารอนเอาชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่มีแก้ทางได้เราแก้เกมได้ทุกคน เราแก้เกมได้ <laughs> เป็นแผนเป็นแผนคิดไว้แล้วคิดไว้แล้วอันเนี้ยผมต้องลงฟิสผมต้องลงฟิสแต่ผมจะลงแทนอะไรเอ่อผมลงแทนนี่นี่ดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือไอ้ตัวเนี้ยเราเอาเอาตูดโปโลไปบล็อก ถ้าเอาแทนตูดโปโลสามตัวนี้ก็ต้องบล็อกอยู่ดี อืม คิดไหวแล้วคิดไหวแล้ว <laughs> คิดตะกี้ ตายปะวะสองสามห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบเอ็ดตายพอดี ใช่ใช่ใช่ตายพอดีตายพอดี ขอตีเข้าก็พอ ขอตีเข้า แค่ตีเข้าอย่างเดียวพอ เพราะเรา get excited จิ้มตายเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขามีอะไรหรือเปล่า นั่นแหละประเด็น นั่นแหละประเด็น ไม่ก๊อปฟาวลอนเหรอ ก๊อปไม่ได้ mana ไม่พอ เนี่ยเขามีอย่างเงี้ย สี่ยังพออยู่นะ ยังพออยู่นะ คือเราสามารถเอา ที เอฟ ปาดหนึ่งแล้วก็สามอันนี้พอนะครับ ยังพออยู่นะ อันนี้ยังพออยู่ครับ ยังพออยู่ยังพออยู่ mana พอด้วย mana พอ เย่เขาคงไม่รีเล่นเลยเพอร์สูตรเราหรอก ไพ่แดงนะครับไพ่แดงอย่ากดผิดกดผิดแพ้นะ ไพ่แดงปาด Get Excited จิ้มตาย ต้องขอบคุณตัวนี้ที่เขาลงมาครับทำให้เรามีตัวที่สามารถเอามายื้อฟาวรอนได้ ไม่งั้นโดนฟาวรอนตีแล้วแตกแน่นอน เออจริงๆมันเป็น play ที่ดีกว่าก๊อปฟาวรอนนะเพราะว่ามันประหยัด mana มากกว่า มากกว่าการที่เราก๊อปฟาวรอนแล้วลงแปด mana ไปสวนนะมันจะทำให้เราลงฟิสไม่ได้แล้วก็ปิดเกม turn นี้ไม่ได้ มันจบแล้ว deck นี้มันไม่มีการฮิว เย้ เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะผมว่า ผมว่า player คนอื่นน่าจะคิดก๊อปตัว stun มากกว่าก๊อปฟาวรอนมั้งแต่ผมโฟกัสกับการก๊อปฟาวรอนมากกว่าเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราจะสู้กับฟาวรอนก็คือเอาฟาวรอนด้วยกันไปบล็อกคือคิดว่าจะเอาฟาวรอนอ่ะมาตีคู่กันแล้วเราก็แบบอ่า decimate สวนอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราต้อง decimate สวนไหม damage elusive ในบอร์ดเรามันพออยู่แล้วครับ มันพอที่จะปิดเกมอยู่แล้วอะคือขอแค่รอดตาต่อไปอะแล้วตี elusive อะอันนั้นอะได้เลยถ้า deck เราเป็น deck คล้ายๆ deck เขาเราก็ฟาวรอนมาแล้วเราเล่น เราอาจจะได้เปรียบ แต่ว่า deck เรามันเป็น deck ประเภทเอา elusive ไปตีหน้าเขามันเป็นคนละสไตล์อะ damage เราต้องการมาจาก elusive อะไรอย่างเงี้ย